สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่วิดีโอการสอนเรื่องการเคลื่อนที่นะคะ ความหมายของการเคลื่อนที่ก็คือการเปลี่ยนตำแหน่งของวัตถุนั่นเองนั่นเองค่ะ การที่เราจะบอกตำแหน่งของวัตถุนั้น จะต้องมีจุดอ้างอิงที่แน่นอน บอกขนาดของระยะห่าง และก็บอกทิศทางที่ชัดเจนนั่นเองเจนด้วยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น เบลยืนอยู่ทางทิศตะวันตกห่างจากเสาธงของโรงเรียน สองร้อย เมตร แบบนี้นะคะ ตัวที่เป็นจุดอ้างอิงนั่นก็คือเสาธงนั่นเอง ค่ะ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างการเคลื่อนที่ที่ใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ก็อย่างเช่น การเดินหรือการวิ่งนะคะ จะมีการเปลี่ยนตำแหน่งจากจุดหนึ่งไปยังจุดหนึ่งใช่ไหมคะ การเคลื่อนที่ของรถยนต์ก็เช่นเดียวกันนะคะ ก็คือเริ่มจากจุดเริ่มต้นไปยังจุดหมายที่เราจะไป แล้วก็การเดินทางนะคะ ก็เริ่มจากจุดเริ่มต้นไปยังจุดหมายที่เราตั้งเอาไว้เช่นเดียวกัน หมายหนึ่ง ปริมาณที่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนที่นะคะ ในเนื้อหาชั้นม สอง นะคะ ก็จะเรียนเกี่ยวกับระยะทาง การกระจัด อัตราเร็ว และความเร็ว มาดูอันแรกก่อนนะคะ ระยะทาง ระยะทางคืออะไร ระยะทางก็คือระยะที่วัดตามแนวการเคลื่อนที่ของวัตถุที่เคลื่อนได้ทั้งหมด จัดเป็นปริมาณสเกลาร์นะคะ ก็คือเป็นปริมาณที่บอกเฉพาะขนาดเท่านั้น มีหน่วยเป็นเมตร ส่วนการกระจัดนะคะ การกระจัดจะแตกต่างจากระยะทางเมื่อสักครู่ก็คือ การกระจัดจะเป็นระยะห่างระหว่างตำแหน่งเริ่มต้นกับตำแหน่งสุดท้าย ตามแนวเส้นตรง มีทิศจากตำแหน่งเริ่มต้นไปยังตำแหน่งสุดท้ายเสมอ ซึ่งการกระจัดนี้จัดเป็นปริมาณเวกเตอร์นะคะ เวลาที่เด็กๆบอกการกระจัดจะต้องบอกทิศทางด้วย มีหน่วยเป็นเมตรเช่นเดียวกันกับระยะทางค่ะ มาดูตัวอย่างโจทย์ระยะทางกับการกระจัดค่ะ ตัวอย่างแรกนะคะ จากภาพเป็นภาพแสดงการเดินทางจากบ้านไปโรงเรียนนะคะ ตามเส้นทาง A B แล้วก็ C ขนาดก็ตามตารางนะคะ และใช้เวลาแตกต่างกัน ทีนี้เรามาหาว่าแต่ละเส้นทางนั้น จะได้ระยะทางการกระจัดเท่าไหร่ เริ่มที่เส้นทาง A นะคะ เส้นทาง A จะเห็นได้ว่าเป็นเส้นทางที่เป็นเส้นตรงนะคะ ระยะทางก็จะเท่ากับขนาดที่อยู่ในตารางเลยก็คือ สามร้อย เมตร ส่วนการกระจัดนั้นนะคะ ก็เท่ากับ สามร้อย เมตร เช่นเดียวกัน เนื่องจากว่าสังเกตดูว่าเส้นทาง A นั้นจะเป็นเส้นทางตรง เริ่มจากจุดเริ่มต้นไปยังจุดสุดท้ายนะคะ แล้วก็อย่าลืมบอกด้วยนะคะ เพราะว่าการกระจัด เป็น ปริมาณเวกเตอร์นะคะ ก็จะต้องบอกทิศทางด้วย ดังนั้นการกระจัดก็จะเท่ากับ สามร้อย เมตร ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ มาดูต่อไปนะคะ เส้นทาง B เส้นทาง B จะเป็นเส้นทางที่มีความโค้งนะคะ ระยะทางนะคะ ก็คือตามตารางเลย ห้าร้อยห้าสิบ เมตรนะคะ ส่วนการกระจัด การกระจัดจะเป็นการบอกระยะจากจุดเริ่มต้นไปยังจุดสุดท้ายนะคะ ดังนั้นการกระจัดในที่นี้จะได้เท่ากับ สามร้อย เมตร ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ อ่า เส้นทางสุดท้ายนะคะ เส้นทาง C เส้นทาง C ระยะทางจะได้ เก้าร้อยห้าสิบ เมตรนะคะ ตามที่กำหนดในตาราง ส่วนการกระจัดก็จะเท่าเดิมนะคะ เพราะว่าจุดเริ่มต้นและจุดสุดท้ายอยู่ที่จุดเดิม นั่นก็คือ สามร้อย เมตรนะคะ แล้วก็อย่าลืมบอกทิศทางด้วย นั่นก็คือทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ต่อมามาดูปริมาณที่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนที่นะคะ อีกสองตัวนั่นก็คืออัตราเร็วและความเร็วนะคะ อัตราเร็วคืออะไร อัตราเร็วก็คือระยะทางที่วัตถุเคลื่อนที่ได้ในหนึ่งหน่วยเวลา หรืออัตราการเปลี่ยนระยะทาง ซึ่งเป็นปริมาณสเกลาร์นะคะ มีหน่วยเป็นเมตรวินาที ส่วนความเร็วนั้นนะคะ เป็นขนาดของการกระจัดที่วัตถุเคลื่อนที่ได้ในหนึ่งหน่วยเวลา เนื่องจากว่าความเร็วนั้นเป็นขนาดของการกระจัดที่วัตถุเคลื่อนที่ได้ในหนึ่งหน่วยเวลา ดังนั้นก็จะเป็นปริมาณเวกเตอร์นะคะ มีหน่วยเป็นเมตรต่อวินาที มาดูตัวอย่างโจทย์อัตราเร็วและความเร็วกัน เร็วกันค่ะ อ่า จากภาพที่เราหาระยะทางการกระจัดเมื่อสักครู่นะคะ เราก็จะเอามาหาต่อนะคะ หาในส่วนอัตราเร็วและความเร็ว ต่อไปนะคะ มาหาอัตราเร็วและความเร็วในเส้นทาง A เส้นทาง A จากที่เราหาระยะทางได้แล้วว่าเท่ากับ สามร้อย เมตร เราก็ตามสูตรเลยค่ะ หารด้วยเวลาที่ใช้ทั้งหมด จากตารางนะคะ เส้นทาง A นั้นเราใช้เวลาในการเดินทาง ห้า นาทีนะคะ ก็จะได้ สามร้อย เมตร หารด้วย ห้า นาที คำตอบก็คือ หกสิบ เมตรต่อนาทีนั่นเองค่ะ ต่อไปความเร็ว ความเร็วของเส้นทาง A ก็คือการเอาขนาดของการกระจัดนะคะ หารด้วยเวลาที่ใช้ทั้งหมด ก็จะได้ สามร้อย เมตร หารด้วย ห้า นาทีเช่นเดียวกัน และคำตอบก็คือ หกสิบ เมตรต่อนาที เนื่องจากว่าความเร็วนะคะ เป็นปริมาณเวกเตอร์นะคะ เหมือนกับการกระจัด ดังนั้นเมื่อได้คำตอบหรือขนาดของ อ่า การเดินทางแล้วนะคะ ก็จะต้องบอกทิศทางด้วยนั่นก็คือทิศตะวันออกเฉียงเหนือนั่นเอง ต่อไปมาดูเส้นทาง B นะคะ อัตราเร็วนะคะ ของเส้นทาง B ก็คือการที่เราเอาขนาดของระยะทางหารด้วยเวลาที่ใช้ทั้งหมดเช่นเดียวกัน ตามตารางนะคะ ก็จะได้ ห้าร้อยห้าสิบ เมตร หารด้วย สิบ นาที คำตอบก็คือ ห้าสิบห้า เมตรต่อนาทีนั่นเอง ส่วนความเร็วนะคะ ก็คือการที่เราเอาขนาดของการกระจัดนะคะ หารด้วยเวลาที่ใช้ทั้งหมดนะคะ นั่นก็คือ สามร้อย เมตร หารด้วย สิบ นาที ก็จะได้คำตอบ สามสิบ เมตรต่อนาที ทิศตะวันออกเฉียงเหนือเช่นเดียวกันนะคะ เส้นทางสุดท้ายนะคะ เส้นทาง C อัตราเร็วก็หาจากระยะทางหารด้วยเวลาที่ใช้ทั้งหมดนะคะ นั่นก็คือ เก้าร้อยห้าสิบ เมตรหารด้วย สิบห้า นาที ก็จะได้คำตอบ หกสิบสามจุดสามสาม เมตรต่อนาที ส่วนความเร็วนั้นก็เหมือนเดิมค่ะ ใช้ขนาดของการกระจัดหารด้วยเวลาที่ใช้ทั้งหมด นั่นก็คือ สามร้อย เมตรหารด้วย สิบห้า นาที ก็จะได้คำตอบอยู่ที่ ยี่สิบ เมตรต่อนาที ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เห็นไหมคะว่าไม่ยากเลยในการหาอัตราเร็วและความเร็ว ถ้าเด็กๆนะคะ อยากจะ หาอัตราเร็วหรือความเร็วใน โจทย์ต่างๆ ก็สามารถคลิกเข้าไปดูนะคะ หรือว่า ศึกษาเพิ่มเติมได้จากแบบฝึกหัดในหนังสือได้เลย และวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ